สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมราชวงษ์โอเปร่านะคะทุกคน เราหยิบทุนกันมาที่ หกร้อย จะไปเริ่มกันที่ bet ยี่สิบ แล้วก็ auto กันไปที่ สามสิบ หมุนนะคะ เอาแตกกันไปที่ A ค่ะ ไปต่อที่หน้าเด็กนะคะ เอาราคาแตกกันไปไอ้ธงสีฟ้าเข้ามาได้ วาย สามตัวนะคะ แตกกันไปที่ A ค่ะ ไปกันต่อที่รองเท้านะคะ เงินรางวัลได้ไปที่ หกร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ เอาไปกันที่รองเท้าค่ะ เอาไปกันที่คิวค่ะ เอาไปกันที่หน้าเด็กนะคะ คอมโบไม่ไหลเลยนะทุกคน เอาละธงสีแดงเข้ามาค่ะ ไปต่อที่หน้าเด็กแล้วก็รองเท้านะคะ เอาตามไปที่ผู้กันค่ะ ต่อไปที่หน้ากากเขียวนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ สองพันสามร้อยสอง บาทนะคะ เอาละรอบนี้ธงสีฟ้าเข้ามานะทุกคนได้วายมาห้าตัวค่ะ เอาแตกไปที่ผู้กันนะคะ เงินรางวัลได้กันไปที่ หกร้อยเก้า บาทนะคะ เอาแตกไปที่ J ค่ะ ไปกันที่ Q นะคะ ไปที่ผู้กันค่ะ เอาละหมุน auto จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป auto กันอีกสามสิบหมุนค่ะ เล่นมานี่ free game ยังไม่เข้าเลยนะคะ เอาแตกไปที่ A ค่ะ scatter ก็คือมาทีละตัวสองตัวนะคะ เอาไปกันที่ J ค่ะ เอาแตกไปที่ A นะคะ รู้สึกว่าหน้าเกมเราไม่ค่อยแตกเลยนะคะทุกคน เอาไปต่อที่ผู้กันค่ะ เอาแตกไปที่ A นะคะ ตามไปที่หน้ากากเขียวแล้วค่ะ ไปต่อที่ K นะคะ ต่อกันไปที่หน้าเด็กค่ะ เงินรางวัลได้ไปที่สองร้อยห้าสิบแปดบาท เอาแตกไปที่ J ค่ะ เอาไปกันที่ J นะคะ ไปต่อที่ผู้กันค่ะ ตามไปที่ A นะคะ เอาไปที่ J ค่ะ ไปต่อที่ผู้กันนะคะ เงินรางวัลได้กันไปที่สองร้อยหกสิบเจ็ดบาท เอาแตกกันไปค่ะ เอาละค่ะธงสีแดงเข้ามานะคะทุกคน ไม่แตกค่ะ เอารอบนี้ธงสีฟ้ามานะคะ ได้วายกันมาสามตัว แตกไปที่ผู้กันค่ะ เอาละค่ะวันนี้เราก็ขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ